เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPK888 หรือว่าไอ้ลูกป๋าของเรานั่นเองนะครับผมโอ้โหวันนี้เรามาเจอกันในเกมอันดับหนึ่งในดวงใจก็คือสาวถ้ำนั่นเองครับผม มาดูกันเลยครับผมว่าวันนี้เราจะแตกไปเท่าไหร่นะกับทุน 1,054 บาทแน่นอนสะสมมาหลายเกมยังไม่ได้ถอนนะผมอยากจะเล่นแบบสะสมให้ท่านผู้ชมดูไงว่าแบบว่าเอ้ยเท่านี้ไป สู้ต่ออยากเป็นใหญ่ใจเราต้องนิ่งกันท่านผู้ชมอาจจะยาวไปเลยนะอยากจะยาวไปเลยนะถ้ายังไม่ถึงกำหนดถอนนะเดี๋ยวดูกันนะมาเริ่มกันเลยดีกว่าถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับผมสูตรเดิมตามสูตรท่านผู้ชม1 3 5 7 9 10 12 13ไม่ใช่แค่1357พอก่อนนะ แค่1357ก็ไปให้มันถึงก่อนนะครับผม โอ้แล้วจะเล่นให้ครบสูตรผมว่าต้องเล่นยาวไปนู่นอะแบบ กี่นาทีอะแบบนานเลยอะ เล่นมาครึ่งชั่วโมงนึงมั้ง ถ้าขอมาเดี๋ยวปั่นให้ดูนะเดี๋ยวปั่นให้ดูยาวๆไปนะถ้าขอมานะ โอ้โหแล้วฟรีเกมมา2รอบแล้วจะโผล่หรือเปล่า ไม่มาเลยอะ เอ้า ไม่หยุดไม่หย่อนว่ะท่านผู้ชม ไม่หยุดไม่หย่อนว่ะ free game มาไม่หยุดไม่หย่อนเลยแต่ไม่โผล่นะท่านผู้ชม มาล้อหลอกเราหลายรอบแล้วนะมาล้อหลอกเราหลายรอบแล้วเดี๋ยวโดนเดี๋ยวกัน มาครับผม2 บาทนะจังหวะนี้ สวยงาม โอ้ยโอ้โหตรงนี้สวยมากเลยอะยังไม่แตกต่อเฉยอะ ยังไม่แตกต่อนะ เฮ้ยกำลังไหลดีนะในช่วงนี้กำลังไหลดีนะ bet บาทอะ bet บาทเราดูมีทรงว่ะท่านผู้ชมรอบนี้ bet บาทเราดูมีทรงว่ะเราหน้าทองมา เฮ้ย ทำไปเล่นไปนะหน้าทองมานะท่านผู้ชม เคมาก่อนนะจังหวะนี้ แล้วลงยาวมันหน้าฟ้าว่ะ หน้าอะไรมาอีก โอ้โห ขอเพิ่มได้หรือเปล่าน้อยเหลือเกิน โอเค หัวโอเคอ่ะ23 บาทนะไปต่อไปต่อ bet บาทมีทรง bet บาทมีทรง รอบนี้ bet บาทมีทรงแต่ผมขอให้เหลือ10หมุนพอนะผมเปลี่ยนเป็น3 บาทนะเพราะมันดูแตกดีอ่ะ โอ้ยนี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะผมบอกแล้วมีทรงมีทรง คูณเอ้ย ดอกนี้สวยดอกนี้สวยเลย คูณ7ว่ะท่านผู้ชม ร่อนเลยฮะจังหวะนี้ร่อนเลย39 บาทนะเอ้ย ดีดีดีสาวถ้ำมาว่ะช่วงนี้ แล้วพุ่งมาก่อนนะ โอ้ย พอละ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 เพิ่ม bet ดีกว่าท่านผู้ชมเพิ่ม bet ดีกว่าเอาความฮาเลยล่ะ bet 3 บาทไปเลยสัก10หมุนไป สัก10หมุนไป เฮ้ยโอ้โหมาหรือเปล่ามาหรือเปล่า โอ้ยโอ้โหมาล่อหลายรอบนะท่านผู้ชมไม่มาสักทีนะ มาล่อเราหลายรอบนะเรารู้สึกว่าเริ่มไม่พอใจแล้วนะ เราไม่แตกด้วยฮะจังหวะนี้เฮ้ยอุ้ยมาว่ะ ทีเดียวครึ่งหน้าอย่างนี้เลยเหรอ บ้าไปแล้วฮะจังหวะนี้บ้าไปแล้ว bet 3ทำงานท่านผู้ชม bet 3ทำงาน bet 3ทำงานว่ะ มาดูดิทรงต่อไปจะมีอยู่หรือเปล่าวะ <laughs> ลุยลุยลุย ใครอยากเล่นตามนะท่านผู้ชมนะลิงก์ใต้เม้นต์เลยนะกดเข้าไปเลยนะบอกเลยสมัครมาช่วงนี้เรามาเล่นตามกันนะผมกดตามกันได้เลยนะเฮ้ยแล้วหน้าม่วงมาตรงนี้72 บาทเฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะสวยว่ะรอบนี้เหมือนจะสวยว่ะท่านผู้ชม เหมือนจะสวยว่ะ72 บาทครับผมไป มาทรงดีมาทรงดี โอ้โห ได้ใจว่ะท่านผู้ชมได้ใจว่ะต้อง bet 5แล้ว bet 5ผมมาสักหน่อยแล้วกัน bet 5ผมมาสักหน่อยแล้วกัน โอ้ย เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับจังหวะนี้ ไหลครับไหลไหลสวยเลยตรงนี้ไหลสวยเลย bet 5มาดีว่ะ bet ขึ้นยิ่งมาดี110 บาทนะ มาดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะจังหวะนี้ โอ้ ผมเลิกหวังกับมันแล้วอ่ะไม่โผล่มาทีเฮ้ยมาแล้วครับผมมาแล้วฮะหลังจากมาล่อเราอยู่นานนะท่านผู้ชม มาว่ะ มาดูกันดิล่ออยู่หลายทีจะแตกดีสักแค่ไหนอะ ไป10หมุนทั้งหมดนะ มาวัดกันดูเลยดีกว่าเอ้ยมาก่อน 6.5 ฮะ ขอสัก100เหรอวะฟรีเกมเนาะ จริงๆท่านผู้ชมขอสัก100ดีกว่า โอ้โห เฉยจัดอะท่านผู้ชม โคตรเฉยอะ ได้อยู่ได้อยู่ เดินทางมาถึงเกือบครึ่งร้อยแล้วท่านผู้ชม4หมุนหน้าเขียวลงมาตรงนี้100มาแล้วว่ะ100มาให้เห็นแล้วว่ะท่านผู้ชม หรือว่าฟรีซ้อนฟรีหรือเปล่าเฮิบเฮิบ โอ้โห ยังได้ลุ้นอยู่ฮะ ยังได้ลุ้นอยู่ฮะ โอ้โหไม่มาว่ะไม่มาว่ะท่านผู้ชม166ครับสวยครับตามหวังตามหวัง ยังอยู่ เฮ้ย โอ้โห โอ้โหสุดที่คูณ18นะไม่แตกต่อว่ะท่านผู้ชม ไม่แตกต่อว่ะ ขออีกสัก5หมุนได้ปะ ขออีกสัก5หมุนได้ปะมันได้เยอะแล้วนะแต่ว่าขออีกสัก5หมุนดีกว่า เฮ้ยเรามาช็อตนี้อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย เรียบร้อยครับพอแล้วไม่ต้อง5หมุนแล้วท่านผู้ชมจังหวะนี้มาขนาดนี้1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกครับผม123 บาทสวยงามกันเลยทีเดียวเชียวครับผมโอเคท่านผู้ชมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะใครชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง SPK 888ด้วยลูกป่าด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะผมไม่แน่นะผมอาจจะเอาทุนจำนวนนี้ไปต่อยอดนะใครอยากดูนะคอมเมนต์มานะต่อยอดเราค่อยถอนทีเดียวนะมาเลยจัดมาครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ